สวัสดีครับ กลับมาถึงห้อง มาเจอของสองกล่องใหญ่ ด้วยรักจากกาฬสินธุ์คุณแม่มณีส่งมา
<coughs> ส่งอะไรมาให้ลูกเนาะลุ้นค่ะ
มาดู กันว่า ส่งอะไรมา
โอ้โหมีดสวยจังเลย คุณมีดคุณเท่จังเลยค่ะ
นี่ไหม
เท่มากเลยค่ะ
มีดสั่งจากออนไลน์
ยอดเลยอะ เล่มเท่าไหร่500กว่าบาท ไม่แพงนะ
ลุ้นกันนะครับว่าคืออะไรหรือว่ามีดจะบาดมือก่อน ส่งตรงจาก
ยางตลาดกาฬสินธุ์
<coughs> ฟึบ
วึบ
นี่เลย
ห่อมาอย่างดี
ห่อมาอย่างดี กล่องแรกนี่น่าจะเป็นเสื้อผ้ามั้ง
ด้วยรัก เสื้อ สกรีนลาย
ดูนะครับก็คืออะไร ห่อมาสองชั้น
แม่นี่เป็นคนเรียบร้อยนะ
อันนี้เป็นพวกกล่องแรกนี่เป็นเสื้อผ้าแยกมาอยู่เพราะว่าดูจากสภาพกล่องนี้มันจะชื้นหน่อย เพราะว่าเปียก แม่ทำเสื้อนะแม่เป็นแบบ อารมณ์เป็นยูทูบเบอร์ดู ทำเสื้อ
ตุกซ่ามหาเศรษฐี
<laughs>
<laughs> มีลายไหนอีก
FC ท่านใด อยากได้ก็ CF ได้นะครับ เป็นรูปคุณตุ๊กซ่าสมัยสาวๆเลย <laughs> ภาษาอีสานเรียกว่าหน้าขาวปืนเวิน นะฮะ
โอ้ยฉันขำอ๋อรูปปริยาฉัน
สีเหลืองด้วยนะ
โอ้โห
แม่จัดมาแบบ เต็มคาราเบลเลย
เป็นคู่กันเหรอเธอกับฉัน
เกินนะ
อะไรอะไรอีกดูดิ
มีแล้วก็
อ๋อคุณยายตุ๊กซ่ามหาเศรษฐี
ลายคู่กับคุณยาย
อ๋อสกินตัวละเท่าไหร่นะ150ผ้าสีเหลือง อ๋อ
นี่เต็มคาราเบลเลยดู
YouTube Subscribe my channel 0988912892 <laughs> ทำไมเก่งงี้วะ ทำไมแม่กูเก่งงี้วะ
สุดยอดนะดูดิ ทำแบบคำว่ามหาเศรษฐีมีแบบนี้ด้วย โอ้แบบนี้ด้วย
เป็นไงล่ะ
เห็นไหม
เต็มคาราเบลปะล่ะ
ต้องใส่เขาทำเป็นงานแก้ได้เลยเขาน่าจะพิมพ์อะไรผิด
เออ
อ๋อร้านพิมพ์มหาเศรษฐี <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมีอันนี้มาทับอ๋อ
หมาเศรษฐี
ร้านที่ว่าหมาเศรษฐี <laughs> นี่ตัวนี้เห็นชัดเลย
ไม่เป็นไร
ถึงว่าทำไมทำแบบเป็นอย่างนี้มา โอ้ โหไม่น่าทำนะร้านน่าจะ
น่าจะทำให้แก้ให้ใหม่เลยเนาะ
น่าจะแก้ให้ใหม่ไม่ดีเท่าไหร่นะ
เออ
นี่อันที่ถูกจะเป็นอย่างนี้นะก็จะไม่มี นี่ทำถูก
เออ
อันนี้ทำผิด
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
นี่ทำผิดก็เลยแบบ
เออมองในแง่ดีก็ได้นั่น โอเค หมดยัง
ยัง
โอ้โห ใส่ได้เป็นอาทิตย์เลยทีเดียว ตกใจหน้าตัวเอง โอ้
FC ท่านใดก็ สนใจก็ CF ได้นะครับเนื้อผ้าดีซับน้ำได้ดีเช็ดรถเช็ดพื้นได้ดี
<laughs> เช็ดพื้น <laughs> เช็ดเท้า
<laughs>
<laughs> ใครรัก took zaa ก็มีใส่ใครเกลียด took zaa จะมีเช็ดอย่างอื่นนะเติบ
โอ้โห คุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่จะ ว่างมากดูคุณแม่ <laughs> ชัดมาก
เต็มคาราเบล
เกิดวุฒิปัญญาอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
โอ้โห
took zaa มหาเศรษฐี
สุดยอด
YouTube Subscribe my channel โอ้โหเบอร์โทร หาละ92 892 2892เนี่ยล่ะสวยเลย
สุดยอดเชียว
หวยลาว
บ่งบอกถึงความรักของคุณแม่
โอ้โหสุดสวยนะ
สุด
เหลือไว้ใส่เองหรือเปล่าแม่
ๆไม่เอามานี่หมดเลย โอ้มันเยอะมากนะเนี่ย
<laughs> โอ้
มันเยอะมาก
รู้แล้วว่าเงินที่ส่งไปให้เอาไปไหนหมด เยอะมาก
คือ มันเกินความพอดีแล้วเนี่ยมันแบบโอ้โหมัน เยอะไป เสียงเดียวเขาพิมพ์ผิดไงเขาไม่น่าจะรับผิดชอบนะโอ้โห
เขาพิมพ์ผิด
ทำไม่ดีเลย
เออ
คือเห็นแล้วไม่อยากจ้างอีกนะดูสีก็ทำซีดๆดู
เออ
ไม่ดีเลย กะว่าจะทำแบบว่าเที่ยวหน้ากลับไปถูกหวยอย่างงี้จะทำเสื้อแจก FC ก็เลยไม่ได้เลยดู
ทำไม่ค่อยนั่นเนาะสกรีนผิดก็ไม่ยอมไอ้นี่
สกรีนผิดก็ไม่ยอมรับผิดชอบดูมันคือมันไม่ใช่เลยดูมันทำแบบ
เออ
ไม่ใช่เลยอะ มันไม่ใช่เลย คือทำอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะตัดอย่างอื่นที่มันดีๆกว่านี้ออกมา คือทำอะไร
คือเสียก็ต้องยอมเสียนะ
เออ อาจจะต้องไม่งั้นก็ทำให้มันดีกว่านี้ไงอันนี้คือทำอะไรนี่ โอ้
ไม่เป็นไรช่างเถอะ
ก็จะเป็นเสื้อนะ รวมๆประมาณ20ตัวได้
โอ้ย
<laughs> เยอะมาก
หัวจะปวด อ่ะ ครูมณี
มาต่อกันที่กล่องที่สอง
อันนี้เป็นของสด
กล่องที่สองนี่ เป็นอาหารสด เป็นของสด ห่อกันกระแทกมาอย่างดี
ห่ออย่างดีเลย ปลาส้มแล้วก็เป็นพวก ปลาดุก
ห่อมาอย่างดีเป็นปลาส้ม
ปลาส้ม
ตัวนี้ก็เป็นปลาดุก
ปลาดุกแดดเดียว
เดี๋ยว แกะดู อึ๊บ ด้วยรักจากแม่ สู่ลูกน้อยหอยสังทั้งสองคน นี่นะ เป็นปลาดุก น่ากินมาก
โอ้โห เอา เข้าเตาอบลมร้อนนะ <coughs> ลองไหมล่ะ
นี่ ปลาช่อน
อ
เห็นไหมมองเห็นไหมื
ม
ช่อน
ช่อนดุก
อันนี้เป็นปลาส้ม
ปลาส้ม
ปลาส้มผมว่าน่ากินมากเลยดู
โอ
มีข้าวด้วย
้
ส้มพุง
ปลาส้มนี่เพื่อนบอกว่าอยากกินปลาส้ม
กินตรงพุงมันนะชอบมากเลย
อืม
ปลามา2 ถุง
อืม
ปลาส้ม2 ถุงแล้วก็ ปลาดุกถุงหนึ่ง
อืม โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
น่ากินมากเลย
ทอดได้เลยเนี่ย เด็ด ทอดห่อข้าวไปเออ
หิวข้าวเลย ไม่เกิดใครแบบ hardcore หน่อยก็
กินดิบ
ซอย แล้วก็กินกับพริกแซ่บเลยนะเนี่ย สุดยอดนี่ก็เป็นความรักของคุณแม่นะครับ ดู มาแบบมหาศาลเลย
เต็มคาราเบล <laughs> โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม